พอเรามีสิ่งที่ไม่เหมือนอย่างใครๆเขาและถ้าเขาถามว่าเล่นที่ไหนให้ตอบเขาไปว่ามาเก๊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 า888โปรโมชั่นก็ดีไลน์เขาก็มี add ที่ไลน์ ID @มาเก๊าคลับมาเก๊ามาเก๊ามาเก๊า888อย่ามัวแต่มองเวลาเป็นเงินเป็นทองเข้ามาลองมาพิสูจน์กันดูที่มาเก๊า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมบู๊วิศรุตนักข่าวมืออาชีพกลับมาเจอกันอีกครั้งในรายการโหนทวิต เจาะทุกประเด็นร้อนป้อนความจริงเพราะว่าเรื่องชาวบ้านคืองานของเราครับผมเรื่องแรกที่เราจะพูดกันในวันนี้คือบอลไทยมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับทีมชาติฟุตบอลไทยที่ไปเตะรอบชิงชนะเลิศกับเวียดนามหลายคนบอกว่าเฮ้ยนี่มันเตะบอลหรือต่อยมวยวะมีเหตุการณ์ดึงเสื้อเตะบอลอัดบอกเลยว่ายิ่งดูยิ่ง <coughs> ใหญ่พูดเตะอย่างนี้มาเตะกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูภาพคลิปและคอมเมนต์จากชาว Twitter นะฮะว่ามีอะไรบ้างรบกวนปลดล็อกครับ ผลักแล้วครับโอ้โห
ดูภาพช้านี่ครับ คือธีราทรเนี่ยอยู่เฉยๆนะครับ
นี่มันโอ้โหบีบคอเลยนะฮะโอ้โหนี่แรงมากนะฮะนี่แรงมากแรงมากจะตบกันอยู่แล้วนะฮะนักบอลเวียดนามไม่เคยพัฒนาสันดานเลยจริงๆคุณพระ
มาผลักใส่ธีราทรก่อนครับ แล้ว เล่นเวียดนามหลายคน
ไอ้เหี้ย ลูกนี้เตะเข้าไปอย่างนี้จงใจชัดๆถ้าบอกว่าไม่ตั้งใจนี่ก็คงจะไม่ได้ฮะเนี่ยโอ้โหบอลมันอยู่นิ่งแล้วอะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
บอลอยู่นิ่งอยู่กับพื้นทีมชาติไทยนอนลงไปกองกับพื้นแล้วมึงยังเอาตีนไปเตะลูกบอลอัดหน้าเขา
มึงคิดอะไรอยู่ช็อตดึงเสื้อฮะดูนะฮะดึงเสื้อโอ้โหโอ้โหดึงอย่างนี้โอ้โหดึงยังไงฮะดึงอย่างนี้ อันนี้มันสูตรนะฮะมันไม่ยืดนะฮะแต่เสื้อของวอลลิสเขายืดมากยืดทนไม่มีขาดมีชาว Twitter ให้แคมเปญมานะฮะยืดทนไม่มีขาดวอลลิสสั่งได้ที่โหนทวิต ต่อไปนักบอลเราไปที่เวียดนามนี่ก็ต้องให้ใส่สนับกระจับเสื้อเกราะใส่เขาเรียกอะไร head guard นะฮะเมื่อกี้โดนอย่างนี้นี่โดนอย่างนี้เมื่อกี้โอ้โห ตกใจสรุปสั้นๆแล้วกันกับเรื่องนี้แมตช์หน้ามึงก็เบามือหน่อยกูเจ็บ
พอเรามีสิ่งที่ไม่เหมือนอย่างใครๆเขาและถ้าเขาถามว่าเล่นที่ไหนให้ตอบเขาไปว่ามาเก๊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 า888
มาต่อประเด็นถัดมา ของเรานะฮะ เห็นผมเปิดตัวกับเพลงสุดฮิตเรื่องนี้คงไม่พ้นกับมาเก๊า888นะฮะอยู่ๆก็เกิดเรื่องขึ้นมานะฮะกับแฮชแท็กมาเก๊า888เพราะว่าดาราสาวสวยอย่างคุณดิวอริสรานะฮะได้ออกมาโพสต์ใน Facebook ของตัวเองจัดหนักจัดเต็มแฉทุกประเด็นเปิดทุกประเด็นล่อตีนให้กับชาวเน็ตชาวตำรวจทุกๆชาวที่จะเข้าไปจอยกันที่มาเก๊า888นะฮะบางฝั่งก็บอกว่าทำถูกแล้วที่มาแฉเอ้าแล้วทำไมเพิ่งมาแฉตอนนั้นไม่ไปแฉแล้วพี่มดดำล่ะอยู่ที่แฉหรือเปล่า
รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาใส่กูอีก
อย่างท่านหนึ่งบอกประเด็นคือไม่ได้สนที่นางมีปัญหากับใครแต่มันน่าสนใจตรงที่ว่ามาเก๊า888เนี่ยมีมานานแล้วตำรวจเขาทำอะไรอยู่ถึงไม่รู้เรื่องอะไรจนต้องให้นางออกมาแฉก่อน คือยังไงเราแคปทันนะอันนี้มาเริ่มเปิดวอลนะฮะยังไงเราแคปทันนะปุ๊บอีกฝั่งมาเลยคิดยังไงออกมาแฉคิดดีแล้วเหรออดีตเงินที่เคยใช้ก็ได้มาจากเขานี่รู้ดีอีกรู้ดีอีกนะฮะรู้แหล่งที่มาเงินมาตลอดด้วยรู้ลึกแล้วทำไมตอนนั้นไม่แฉออกมาแฉตอนที่ตัวเองได้ดีหนีไปต่างประเทศแล้วแน่จริงก็แฉสมัยคบกันสิไอ้เฮียถ้าเขาแฉสมัยก่อนเขาก็เลิกกันสิวะมึงจะบ้าหรือไงแต่อีกท่านก็บอกว่าถ้ามาจับผิดคนแฉแบบนี้ต่อไปใครเขาจะกล้ามาพูดล่ะคะอ่ะโหนี่ก็เป็นประเด็นฮอตประเด็นร้อนที่เถียงกันไปเถียงกันมานะฮะไม่บอกว่าใครผิดใครถูกแล้วกันก็ขึ้นอยู่ที่มุมมองของคุณผู้ชมทุกท่านแต่เรื่องของเรื่องมันก็เพลงเขาดี นะคุณเกาตรงไหนคุณคันตรงไหนคุณก็เกาไปตรงนั้นแหละอะ ประเด็นต่อมาครับผมเรื่องนี้นี่ผมบอกเลยว่าหลายคนที่กำลังตกงานกำลังหารายได้เสริมเจอทางตันในชีวิตคิดไม่ออกจะหันไปทางไหนหันไปทางนี้ครับพรีมายากับแฮชแท็กเมพรีมายาลงทุนเพียง 6,000 บาท 3 เดือนได้ถึง 15 ล้านแม่ครับแม่มี 6,000 ไหมฮะ เอาเรามาดูความคิดเห็นของนักสืบชาวทวิตว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นคาดหัวข่าวจากข่าวสดเลยนะฮะนิ่มพรีมายายันไม่ได้หลอกลวงประชาชนบอกทำธุรกิจเลี้ยงครอบครัวไม่ได้หลอกลวงใครยืนยันลงทุน 6,000 ได้ 15 ล้านจริงมีหลักฐานทั้งหมด กูว่าข่าวนี้เป็นข่าวเบี่ยงประเด็นสังคมมากกว่าแค่ข้อหายังออกมาพูดกันไม่ชัดเจนแต่ตีข่าวไปไหนตอนไหนแล้วยังมีข่าวทุนจีนสีเทาตั้งหลายข่าวข่าวโยงหลานไอ้ตูบด้วยไอ้ตูบนี่ใครวะ โอ้โหคอมเมนต์นี้นี่โหดครับกินอาหารเสริมลดความอ้วนยังไงให้อ้วนขึ้นอีก บูลลี่เฉย อะไรครับเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องลองคิดตามดูว่าแท้จริงมันคืออะไรลงทุน 6,000 มันได้ 15 ล้านจริงไหมนะฮะแต่เท่าที่คุณนิ่มเขาบอกว่าแต่ไอ้15 ล้านที่ได้มาเนี่ยมันคือยอดขายทั้งหมดจากตัวแทน700 กว่าคนแต่จะผิดกฎการโฆษณาอะไรตรงไหนไหมก็ต้องให้คุณตำรวจเป็นผู้ตรวจสอบนะครับ เรากลับมาต่อกันในประเด็นสุดท้ายของวันนี้ครับผม #บิวทำร้ายร่างกายผู้หญิงพอมีเรื่องราวเกิดขึ้นเนี่ยนักสืบทวิตเตอร์เขาก็ไปคุยไปเคลียร์ไปหาจนสรุปเรื่องราวต่างๆกันได้เรื่องคือผู้หญิงเนี่ยเป็นนักเขียนนะฮะเขียนบทเพื่อจะดันผลักดันคอยชงสร้างกระแสคู่จิ้นให้อันนี้เขาสรุปมานะฮะผมไม่ได้คิดเองนะฮะซื้อรถ BM ซื้อของแพงๆให้เช่าคอนโดให้โอนเงินให้เป็นล้านครับ แต่ผู้หญิงก็ถูกทำร้ายร่างกายแต่ยอมเพราะว่ากลัวผู้ชายหมดอนาคตยอมปิดเรื่องที่คบกันเป็นความลับนะฮะมารู้ทีหลังว่าโดนคบซ้อนผู้ชายเอาของเอาเงินไปปรนเปรอหญิงอื่นพาหญิงอื่นขึ้นคอนโดเป็นไงฮะใจผู้หญิงอย่างเราเราทนไม่ได้หรอกมันหักหลังกันมาทำอย่างนี้แล้วจะมาทำร้ายกันแล้วมึงยังจะเอาของไปให้ผู้หญิงคนอื่นอีกแล้วไปทวงของก็ไม่ได้คืนอีกผู้ชายไปออกอีเวนต์ร้องไห้ฟูมฟายแฟนคลับก็มาโอ มีหลักฐานกันทุกอย่างนะฮะผู้ชายเคลื่อนไหวนะฮะตอนเย็นลงแชทที่ผู้หญิงโวยวายแต่กระแสตีกลับจนระเบิด IG ระเบิดทวิตทิ้งไปเรียบร้อยนะครับสรุปตอนนี้คือโดนค่ายพักงานครับพักแบบไม่มีกำหนดด้วยพักให้จนหายเหนื่อยพักให้จนหมดเรี่ยวพักให้จนหมดแรงยังไงก็ฝากนิดนึงแล้วกันว่าเราไม่พอใจอะไรได้ไม่ถูกใจอะไรได้แต่อย่าทำร้ายผู้หญิงนะครับ ผมทนไม่ได้ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะฮะกับรายการโหนทวิตวันนี้ผมบูวิศรุตนักข่าวมืออาชีพขอร่ำลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ